ตอนที่สามการพบกันของปิปผลิและภรรยาผู้มีบุญสัมพันธ์แต่ชาติปางก่อน หลังจากพ่อแม่ของปิปผลิวางแผนหาหญิงสาวที่หมู่บ้านไม่ไกลจากคฤหาสน์ของตระกูลคัสสปะ หญิงสาวที่ถูกเลือกชื่อว่าภัททกาปิลนี นางเป็นสตรีพราหมณ์จากตระกูลมั่งคั่งเช่นกัน แต่มีชื่อเสียงในเรื่องไม่ชอบให้ใครต้องถูกเบียดเบียน และที่สำคัญนางไม่อยากแต่งงานเช่นเดียวกับปิปผลิ แต่แท้จริงแล้วนี่คือคู่บุญที่มีเหตุให้ต้องพบกัน ปิปผลิถูกพ่อแม่บังคับให้เดินทางไปพบภัททกาปิลนี เขาเดินไปด้วยใจขัดแย้ง แต่พอถึงบ้านของนาง เขากลับรู้สึกถึงความสงบแปลกๆบางอย่างในบรรยากาศ เมื่อทั้งสองได้พบกันครั้งแรก ไม่มีความหวาน ไม่มีความเขินอาย มีเพียงความสงบ เหมือนทั้งคู่รู้ใจของกันและกันโดยไม่ต้องพูด ภัททกาปิลนีกล่าวว่า ท่านดูเป็นคนที่รักความเรียบง่าย และไม่อยากเบียดเบียนผู้ใด เช่นเดียวกับข้า ทั้งสองสนทนากันอย่างตรงไปตรงมา ปิปผลิพูดอย่างชัดเจนว่า ข้าไม่อยากแต่งงานเพื่อก่อทุกข์ใหม่แก่กันและกัน แต่ภัททกาปิลนีกลับตอบอย่างน่าอัศจรรย์ว่า แม้ข้าจะไม่ประสงค์แต่งงาน แต่หากชีวิตคู่ของเราไม่สร้างความยึดมั่น ไม่ผูกมัดกันจนก่อทุกข์ ข้าก็ยอมร่วมเส้นทางนี้ คำตอบนี้ทำให้ปิปผลิรู้สึกเหมือนพบคนที่เข้าใจตนเองอย่างแท้จริง สุดท้ายทั้งคู่ยอมแต่งงานด้วยเงื่อนไขว่า ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการครอบครองกัน ไม่อยู่ด้วยกันอย่างสามีภรรยาทั่วไป ไม่ปล่อยให้ความรักทำให้เกิดความหวงแหน ใช้ชีวิตแบบเพื่อนผู้ร่วมทางไม่เบียดเบียนกัน ทั้งสองจึงอยู่ในเรือนเดียวกัน โดยใช้ชีวิตอย่างสงบและมีศีล แต่แล้วเหตุการณ์ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตก็มาถึง แม้ทั้งคู่จะไม่เบียดเบียนกัน แต่วันหนึ่ง พวกเขาเห็นทาสชายหญิงในบ้านต้องทำงานหนักเพื่อรับใช้ตนเอง ทั้งสองรู้สึกสะเทือนใจ เพราะพวกเขาไม่ต้องการให้มีใครทุกข์เพราะตน ในวันนั้นเอง ปิปผลิพูดประโยคสำคัญว่า เราทั้งสองเกิดมาท่ามกลางทรัพย์สิน แต่กลับสร้างภาระแก่ผู้อื่น เหมือนเรามิได้ใช้ชีวิตที่แท้จริงของตน ประโยคนี้กลายเป็นชนวนสำคัญที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาทั้งสอง เส้นทางของปิปผลิและภัททกาปิลนีกำลังจะพาเขาออกจากชีวิตฆราวาสและเข้าใกล้พระศาสนาเข้าไปทุกที จบตอนที่สามโปรดติดตามตอนต่อไป